หิวแล้วหิวแล้วครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับวันนี้ก็ฝากน้องทองคุณชุมพลนะครับผมมาเยี่ยมซุ้มหลังคาเขียวครับวันนี้เมื่อวานพ่อคนก็ได้มาอาบน้ำครับ วันนี้เราก็ให้อาหารช้างนะครับ
อืม
นี่ครับน่ารักมากครับผม เมื่อวานเราอาบน้ำโอ้วันนี้สงสัยอิ่มแล้วมั้งครับ
น่าจะอยู่นาไร
น่ารักครับเชื่องมากครับผม
อย่าอยู่นาไร
น่ารักอยู่แล้วพี่บัวของเรา
น้องบัวบานนี่อายุ6 ขวบนะครับใช่ไหมครับผม5 ขวบครับจะเข้า6แล้วนะครับผมวัยกำลังน่ารักน่ากินเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
ครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับสวยๆหน่อย
สวย
โอ้ขนาดพ่อควรจำเป็นนะครับยังสั่งได้เลยน่ารักมากๆครับ หลังจากพักเที่ยงนะครับหลังจากที่พ่อควรซุ้มหลังคาเขียวได้เอาน้องช้างทุกเชือกไปอาบน้ำนะครับก็จะเอาหญ้าให้น้องกินนะครับ นี่ก็น้องนาโนครับหันตูดให้นะครับน้องนาโน นาโนนาโน โอ้ พายบัวบานได้ยินพ่อควรดุกดิก มาหาเลยครับนี่ครับ สุดหล่อประจำแคมป์ครับผม หลังจากที่พาน้องช้างไปอาบน้ำเสร็จนะครับ พ่อควรก็พากันพักเที่ยงครับเอาหญ้าให้ช้างกินนะครับผมช่วงนี้ครับผม ดูความน่ารักครับผม เชือกนี้น้องบัวบานครับผม เชือกนี้น้องนาโนครับผม เล่นกล้องด้วย พายบัวบานนี่จะมาหาแต่พ่อควรดุกดิกเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วนะครับผม ส่วนฝั่งนี้บุญชูครับนี่เราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผมวันนี้ครับ แม่บ้านก็เยอะพ่อครัวก็เยอะครับ
เนี่ยผมก็รู้ว่าความลำบาก
ครับหลังจากพักเบรกเที่ยงกันนะครับก็ ควรช้างแต่ละเชือกก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันอยู่นะครับผมโอ้ดูน้องบัวบานครับกำลัง หยอกกับพี่สาวครับผมดูครับภาพน่ารักมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ